ไอ้ยังไม่เก่งนะชื่น ดูส่งละอื้ออื้ออื้อชนกันแล้วอื้อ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 ต่างคนต่างไม่ยอมครับ ชื่นว่ากูก็ยอมมึงดอกเป็นน้องยังไม่เก่งว่าหมอยกูสั่งให้มึงได้ชื่นนี่บาย เสียงเสียง ไม่ขาต่างกล้อง วันนี้ <coughs> เจโสทำเองวะ ใครปรุงใครปรุง ปาดในโสปรุง ไปปะเนาะเจโสปรุงนี่ อ่ะ เยอะ เหมือนพามาเล่นนะ ฮะ อาชิน เหมือนพามาเล่นกันนะไอ้ บักบัว บักบัว โอ้ยคือใจลาย อย่าไปเฮ็ดเอื้อยลาย ผู้สาวดากลายงา เอาไว้ลมแกแห้งแห้งเต็มนะเช่นมึงเล่าแล้วกูเต็มเนี่ย มึงนักเลงนะเช่น ว่าหน่วงหูนะครับ เอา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 ดูเอาเอา เอา เอา เอาโอ้ ปวดหัวไปน้องไปซื้อเสื้อมาส่งมาดิ มาสิงเอามากินแน่ มากินแน่ มากินแน่โอ้โหดูลิงลิงลิงเล่นกันนะ ลิงกังกังลังกิงกิง เฮ้ย เฮ้ยเอา เอาดึงกันแล้วครับพันกันแล้ว เอาเอาเอา เอา เออเออเข้าเมาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กอดฮักกันฮักกันรักกันรักกันกอดกัน นี่เนี่ยจับหูหน่อย ไอ้ยังไม่เก่งนะชื่น ดูส่งละอื้ออื้ออื้อชนกันแล้วอื้อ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 ต่างคนต่างไม่ยอมครับ ชื่นว่ากูก็ยอมมึงดอกเป็นน้องยังไม่เก่งว่าหมอยกูสั่งให้มึงได้ชื่นนี่บายเออ พี่น้องเล่นกันแล้วเออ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  เออเล่นกันตามภาษา นี่นี่อย่าเก่งชื่นอย่าเก่ง อย่าเก่งชื่นชื่นดมปากเนี่ยเป็นลมแป๊บพันบ่แปลง มากูปากเหม็นวะมากูเป็นลมมึงมากูปากมึงหอมเหรอ โอ้โหสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์แกล้งชื่นครับนี่ อย่าเผลอนะ มึงอย่าเผลอนะสิทธิ์นี่ครับเล่นกันครับเจ๊ภัยเราสงบนิ่งนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเปลี่ยนไปใส่เชือก อืม เจ๊เฮ้ยเฮ้ยเอาชื่อจะปีนเหรอลูก เออ ชื่นกำลังจะปีนใช่ไหมลูก ฮ่าเจ๊ภัยเจอ ล็อกคอเข้าไปครับคุณอ่ะคุณอ่ะ อืม เออ คุณน่ะคุณน่ะ วันนี้ <coughs> เจโสทำเองวะ
ทำเองวันนี้
ใครปรุงใครปรุง
เจโสปรุง
ป๊าดเจโสปรุง ไปปะเนาะเจโสปรุงนี่
เป็นเล็กเนาะค่ะ
นี่ครับ แม่คุณแม่มาเองนะ แม่พริกเผ็ดด้วยแม่ พริกมันเผ็ด อ่า เฮ้ยโอ้โหดูครับ สองเชือกนั้นได้เล่นกันแล้ว อะไรนี่
ไม่เจ๊กปื้มพลัง
What is your name ฝรั่งมา อ่าฮะเล่นกันแล้วฮะเล่นกันแล้วฮะเล่นกันแล้ว เออลิงครับพี่น้อง ลิงอ้าย บัวมันคือว่าขึ้นกว่ามื้อนี้ฮะมึงมาเห็นบ่กูติดโซ่อยู่ ว้ายชมน้ำหน้า เอากูหันดากให้เอากูหันดากให้นี่เอ้ยกูให้หยอกกูให้หยอก กูให้หยอกขึ้นวะขึ้นวะขึ้นวะมาวะมาวะ เอ้ยกูอยากขึ้นมึงเด้ แต่กูขึ้นมาได้ว้ายชมน้ำหน้า ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้าเอาไว้ สมน้ำหน้านี่เห็นบ่ นี่ขึ้นว่ะเออขึ้นมาว่ะ บัวว่ะ มาไกลๆกูว่า มึงจะแทงตากูได้ง่ายมึงนั่นกูเสียว หยอกครับหยอกกัน พี่กับน้อง พ่อแม่เดียวกัน อืม หยอกกัน เออชื่น ถือว่ามีความสุขดีครับชื่น อืม เอา อามาแม่เสกขอชิมแหน่ เสกว่าบาย มึงสามารถว่าเสกอืม โอ้ชื่นบอกเออเจ๊เงียบเลยครับ เจ๊ภัยหลังจากที่โวยวายไม่ได้ก็เงียบเลย ชื่นนะ เจ๊ภัยโวยวายไม่ได้เงียบเลยครับ อืม เออบัวเอ้ยเปลี่ยนใหม่มันคือมือดีเถอะวะ อืม สั่งเด้อสั่งเด้อสั่งเด้อบัววะสาวซ้ำหน่อย เฮ็ดหยังวะ เอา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  เอาเอาเลยกันเอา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  ต่างคนต่างดื้อเอาเอาเอา รู้สึกว่าจะเป็นช้างงาเทาแล้ว ถูแล้วถูอีกสีนี่ฮะ เฮ้ยซุ่มขี้ดื้อเอ้ย อืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เดี๋ยวหาหางหนองไปดึงเด้อชื่น อย่าไปกัดเด้อลูก นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยวนะเสียงเสียง ไม่ขาต่างกล้องอยู่บ่องบักเกี่ยวอ่ะ แล้วเล่นกันเบิ้ลมือไปน้องเบิ้งเลยอืมเอาเอา เอามึงแทงมึงกูแทงกูสิเดี๋ยวเอา เออเอา เอาเอาเอา เฮ้ยพวกคิดดีเอ้ย อืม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  นี่แหละพี่น้อง ที่ดีโพดซุ่มนี่